ว่าจริงใจแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้า จะถ่ายวิดีโอแล้วบอกเดี๋ยวพี่ฟ้าจะแอคแอคให้ คืนนี้พี่หมีต้องนอนที่นี่
ใช่ค่ะ ฉันไม่แยก
เพราะ
จะไม่แยกแน่นอน
รวมกันเราอยู่ เพราะว่าเราจะรวมกันแล้วเราอยู่
อุ่นใจกว่า
เปรี้ยวว่ะ ลืมหยิบซื้อเกลือมาต่างหาก
ผ้าห่มมาดีกว่า
อยู่อุบลค่ะ เปรี้ยว อู้ สินชาว อย่าลืมนะ ยานมาตีทะแลงลมบอกเลยพี่ฟ้าแอคให้เดี๋ยวพอแบบพี่ฟ้าขออัดวิดีโอหน่อย อย่างนี้เลยโอเคปะ เราจะได้ไปใส่เพลงมันจะดูแบบเป็นผู้บ่าวไทยบ้านน่ะ พี่ฟ้าพี่ฟ้า นี่เข้าใจปะ